สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเยี่ยมราษฎรบ้านห้วยต้าอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปทรงเยี่ยมราษฎรและติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริที่บ้านห้วยต้าตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์โอกาสนี้ทรงปล่อยกบและไก่ป่าคืนสู่ธรรมชาติเพื่อสร้างจิตสำนึกและความเข้าใจในความสำคัญของการดำรงชีวิตตามธรรมชาติของสัตว์ป่า จากนั้นได้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จหลังจากที่บ้านห้วยต้าได้ถูกพัฒนาด้วยโครงการพระราชดำริจากหมู่บ้านที่ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ทำกินมีเส้นทางคมนาคมทางน้ำเส้นทางเดียวปัจจุบันราษฎรสามารถดำรงชีวิตภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆอาทิโครงการทดลองการปลูกพืชเศรษฐกิจแบบผสมผสานเพื่อพัฒนาการเพาะเห็ดการเลี้ยงหม่อนไหมการพัฒนาพันธุ์ข้าวและพันธุ์ไม้ผลตลอดจนโครงการการสร้างบ่อขยายพันธุ์กบนา นอกจากนี้ยังมีโครงการทอผ้าของกลุ่มศิลปาชีพซึ่งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างโรงทอผ้าเพื่อการฝึกอบรมด้านการทอผ้าการแกะสลักและส่งเสริมความรู้เทคนิคในการทอผ้าแบบใหม่รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ในการทอผ้าผลการดำเนินงานสมาชิกสามารถพัฒนาฝีมือลวดลายการให้สีได้ดียิ่งขึ้นทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวต่อปีมากขึ้นตลอดจนฉางข้าวพระราชทานพร้อมข้าวสำรองในฉางสำหรับราษฎรยืมไปบริโภคในลักษณะของธนาคารข้าวและในทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรจากพระราชทานความช่วยเหลือในด้านสุขภาพอนามัยแก่ราษฎรด้วยการให้หน่วยแพทย์พระราชทานมาบริการรักษาพยาบาลราษฎรผู้เจ็บป่วยด้วย